ศึก2ล้อชิงแชมป์ประเทศไทย ORBRIC Superbike 2023 เปิดฉากดวลความเร็วสนามแรกสุดสัปดาห์นี้ ฝ่ายจัดปักธงเดินหน้าความสำเร็จสู่เบอร์หนึ่งเอเชีย ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ผนึกกำลัง บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR พร้อมด้วยพันธมิตรต่างๆ เดินหน้าสานต่อเกมความเร็ว ในศึกรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ ORBRIC Superbike 2023 4 สนาม 5 race ประเดิมสนามแรกของฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ท่ามกลางทัพนักบิดทั้งไทยและต่างชาติ ที่ตบเท้าเข้าร่วมกว่า 200 ชีวิต ทีมแข่งกว่า 120 ทีม ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันนั้น มุ่งยกระดับมาตรฐานการแข่งขันสู่ race แถวหน้าของทวีปเอเชีย ด้วยกฎกติกาเดียวกับศึกเอเชียโรดเรซิ่งโดยมีการเปิดให้แฟนมอเตอร์สปอร์ตเข้าชม ได้แบบชิดติดขอบสนาม รวมถึงการถ่ายทอดสดไปยังกลุ่มประเทศ AEC ทางช่อง MVTV และระบบออนไลน์ live streaming ทาง Facebook Fanpage ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์รวมถึงช่อง YouTube ของสนามช้าง International Circuit ระหว่างวันที่ 7-9 เมษายนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ทาง OR เราให้ความสำคัญกับการสนับสนุนกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยนะครับ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยนำไปแข่งขันและก็พัฒนาให้เข้าไปสู่การแข่งขันในระดับโลกเติบโตต่อไปในอนาคตได้ครับ ไฮไลท์ของเรางานวันนี้ก็คือ Challenger นะครับ เป็นน้ำมัน Superbike Racing ทำมาพิเศษสำหรับรถจักรยานยนต์ 4 จังหวะ เพื่อการแข่งขันแล้วก็ความเร็ว ตัวนี้เราพัฒนาร่วมกับนักแข่งในการแข่งขันในหลาย ๆ สนาม แล้วก็มาพัฒนาจากศูนย์วิจัยของพวกเรานะครับ
ก็สำหรับนักแข่งต่างชาติจริงๆต้องเรียนว่า OR ทุกปีนะครับเรา sanction เป็น international race ก็หมายความว่านักแข่งต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมได้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดให้เข้ามาอย่างเดียวนะครับ จริงๆเราพยายามพัฒนาร่วมกับทีมแข่งทีม service คือวันนี้เราจะเห็นว่าเรามีนักแข่งต่างชาติเข้ามาในลักษณะที่มาแต่ตัวนะครับเราพยายามทำให้นักแข่งเนี่ยเข้ามาแข่งได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็มันเป็นการต่อยอดเรื่องอุตสาหกรรมทีมแข่งทีม service ด้วยกฎกติกาปีนี้นะครับที่ปรับอย่างชัดเลยก็คือรุ่นที่สามารถต่อยอดไปแข่งในเอเชีย Road Racing ได้นะครับก็คือ SB 1 Pro นะครับ Superbike 1000 cc เราก็ใช้กติกาเหมือนกับ ASB 1000นะครับทำให้นักแข่งที่ได้สิทธิ์ wild card หรือว่านักแข่งที่แข่งใน OR เต็มฤดูกาลเนี่ยเมื่อถึงสนามสุดท้ายเมื่อเขาเป็นแชมป์ได้สิทธิ์ wild card นะครับก็รถแข่งเนี่ยก็ไม่ต้องปรับเรื่องของกติกาเทคนิคนะครับนักแข่งเองก็มีความชินกับกติกาเรื่องตัวรถนะครับก็ทำให้มีโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ 2 เองสำหรับทีมที่จะอาจจะไม่ได้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ wild card นะครับเขาก็สามารถที่จะสมัครและลงแข่งด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้นักแข่งไทยเนี่ยได้มีโอกาสแข่งในเอเชียโรดมากขึ้น จีนเป็นประเทศที่เราพยายามดีลมาหลายปีนะครับแต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์เรื่องโควิดนะครับก็ทำให้เรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆต้องมองว่ามันเป็น 2 มิตินะครับเราทำงานคู่กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย เรามองว่าถ้าเกิดเราได้ถ่ายทอดสดรายการ ORBRIC Superbike ไปยังประเทศจีนเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของการแนะนำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับอาจจะไม่ใช่แค่จังหวัดบุรีรัมย์แต่เป็นในภาคอีสานรวมถึงทั่วประเทศไทยนะครับตรงนี้เราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น นะครับแต่ว่าจีนก็เพิ่งจะเริ่มเปิดประเทศนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งจะเริ่มดีลกับสถานีโทรทัศน์จีนได้อยู่นะครับก็อาจจะไม่ทันสนามแรกนะครับสนามแรกเนี่ยคิดว่าไม่ทันแต่ว่าพยายามอยู่จะให้ทันสนามที่ 2 3 เป็นต้นไปนะครับหรือถ้าไม่ทันจริงยังไงแผนเรื่องการขยายไปประเทศจีนเนี่ยก็เป็น target สำคัญที่เราอยากจะขยายถ่ายทอดสดไปอยู่แล้วนะครับ